สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับเราคู่หล่อ
สวัสดีคร บ ถูกต้องครับพี่ดิว
หล่อจริงๆ หล่อลากดินจริงๆครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรา
เออ พอแล้วล่ะ
วันนี้เรามาเกริ่นกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญตัวน้อยน่ารักมาด้วย วันนี้พบกับน้องมาร์คครับผม
ครับผม และถ้าใครที่อยากจะมาเป็น Star แบบนี้บ้าง
ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้เรามีรับสมัครนะครับ
ครับ
The Star ปีที่เก้าก้าวสู่ความเป็นดาวนั่นเองครับ
เรามี trick พิเศษจากแชมป์เดอะ Star หญิงนะครับผมคนแรกและคนเดียวของเมืองไทยนะครับผมน้องแก้มวิชญานีนะครับผมเขาจะมาแนะว่าเฮ้ย
ต้องทำยังไง
การถูกต้องไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อืม
ถ้าเกิดใครนะครับผมดูแล้วเนี่ยมีจุดไหนที่สามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับผมเอาไปใช้เลย
ครับ
นี่คือคำแนะนำจากเดอะ Star หญิงคนเดียวของเมืองไทยเลย
อยากจะมาโชว์ความสามารถแล้วก็โชว์ความเป็นตัวเองนะครับก็อย่าลืมแล้วกันครับ
ครับ
มาสมัครกันเยอะๆ เพราะว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
อ่า
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ภาคนี้เนี่ยเขาได้ผู้เข้าแข่งขันเดอะ
อืม
Star ดีๆหลายคนเลยนะใช่ได้แชมป์เดอะ
โอ้โหดีๆหลายคนเลยครับพี่ดิว
Star ก็เยอะนะพี่อาอย่างเงี้ย
ถูกต้องฮะ แล้วมีใครนะ
สิงโตอย่างเงี้ยมีพี่รุธอย่างเงี้ย
เออ โตโน่
มีโตโน่นี่มีฤทธิ์อย่างเงี้ยมีดิวด้วย
ฤทธิ์ มีดิวเออนั่นแหละ
ดิวมาจากภาคอีสานนะครับใครยังไม่รู้สำหรับใครที่มีความฝันนะครับผมอย่าลืมก้าวมาตามหาฝัน
ครับผม ครับผม
อย่างน้อยคุณก็ได้ทำในสิ่งที่คุณรักครับ
อืม แต่เมื่อกี้นี่มี The Star หญิงของเรานะครับได้บอกเคล็ดลับไปละ
อ่าฮะ
เราไปฟังเสียงของ The Star หญิงบ้างดีกว่า เพลงนี้เนี่ยเชื่อว่าคนที่กำลัง in love อยู่ในช่วงนี้เนี่ยฟังแล้วต้องรักกันมากขึ้นแน่นอนครับ
เมื่อสองเราได้พบกันครับคุณภาพ วันนี้ไม่คับแก้วแล้วเนี่ยคับขวดเลย
ครับปวดเลยถ้าไปอีกก็คงอัพครับครับโอ่งเออ
ต่อไปอาจจะเป็นคับ นั่นไม่ดี
เอาไม่ดีเหรอไม่ได้หมายถึงรูปร่างเลยเออพี่แก้ม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อ่าพี่ไม่ได้พูดเซนพูดแก้มเซนพูด
เซนก็ไม่ได้พูดคือตอนนี้พี่แก้ม
แก้ม
พี่แก้มคือ
เซนพูดเลย
ผู้หญิงที่สวยตอนนี้ที่สวยแล้ว <laughs> สวยที่สุดแล้วจริงๆพี่แก้มเข้าใจ
เซน เซนเซนไม่ได้
พี่แก้มรักน้องเออ
โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบแก้มนะครับผมชอบเพลงนี้อย่าลืมนะครับผมดาวน์โหลดของแท้ไปฟังด้วยนะจ๊ะนี่อันนี้อันนี้สาวพลังเสียงที่แบบสุดยอด
ฮะ ใช่แล้ว
ต่อไปเรามีสาวที่มีลีลาอันสุดยอดอีกคนหนึ่งมาฝากกัน
แล้วก็มีหนุ่มด้วยอย่างเงี้ยในนั้นนะเขาไม่เป็นคู่
อ๋อได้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 สองคนนี้นะครับผมต้องคู่กันพอคู่กันแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเกิดมาก
อ่ะ ครับผม สุดยอดของเทพแห่งการเต้นเลยว่าอย่างนี้เลย ไปดูแล้วกันครับ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ช่วงนี้เรามาพูดถึงเรื่องแบบสดใสสดใสแบบยิ้มยิ้มกันบ้างดีกว่าพี่ดิว
อือฮึพอพูดถึงยิ้มเนี่ยพี่นึกถึงเพลงสมัยของพี่บี้
ถูกต้อง
แล้วก็นึกถึงกิจกรรมดีๆกิจกรรมนี้
ใช่แล้วครับผม Smile สกอบี้
Smile underscore B พี่แนะนำ ถ้าเกิดอยากให้โดนใจนะ
ครับ
ดู เอ็ม วี เพลง Smile
อ่ะ
แล้วไปถ่ายไปถ่ายรูปที่สถานที่จริงแล้วก็ทำตัวเลียนแบบพี่บี้เออแล้วก็ยิ้มแบบพี่บี้เลย
เออในนั้นเราทำอะไรบ้างใช่ใช่ครับผม
รับรองพี่บี้จะต้องเห็นรูปนี้แล้วต้องจำได้แล้วก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยคุณพยายามคุณเต็มที่กับสิ่งที่อยากจะมอบให้พี่บี้พี่บี้ต้องเลือกคุณแน่นอนครับผมแต่ตอนนี้ไปชม
ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้กันก่อน
Smile
สมายไหม
Smile จริงๆฮะ
สมายมากไหม
สุดๆ พี่ดิว
อยากสมายมากกว่านี้ไหม
ถ้าอยาก smile มากกว่านี้นะครับ ไปได้เลยครับ ที่โรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ รับรองว่าได้เจอกับละครเวทีเรื่องรักจับใจในเวอร์ชั่นที่อยู่ในภาพยนตร์
อ๋อเขารักจับใจนี่มันรักจับจอไหมครับผมถ้าเกิดใครอยากดูนะครับผมตอนนี้เนี่ยตรงดิ่งเข้าไปแล้วก็บอกคนขายตั๋วว่าพี่ครับขอตั๋ว
อ่า ก็
ภาพยนตร์เรื่องรักจับใจ
จ่ายเงินด้วยนะขอเขาไม่ให้ขอเขาไม่ให้ต้องจ่ายเงินด้วย
จะ ขอบคุณเซนที่ที่ที่ให้ข้อชี้แจงนี้กับพี่มานะครับผมอย่าลืมไปดูกันเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่พลาดเวอร์ชันละครเวทีไป
<laughs> ครับผม รักจับใจ ครับ
อันนี้เนี่ยครับผมถ้าไปดูแล้วเนี่ยจะได้เห็นช็อต close up ใกล้ๆน้ำตาหนูนา
เออ
ตอนที่พี่บี้กับหนูนากำลัง kiss กันแล้วแบบมัน เห็นเออ
love scene ยังไงไปดูในโรงภาพยนตร์รับรองว่าชัดแบบ close to แน่นอนฮะ
โอ้เซนเยี่ยมมากชัดแบบ close to พี่ชอบแต่ว่าพูดถึงว่าเราจะไปดูหนังเรื่องรักจับใจใช่ไหม
ครับพี่ดิว อืม
มันจะมี ซีนบางซีนในเรื่องนี้ ที่พระเอกเนี่ยเขาเป็นห่วงนางเอกมากๆตอนที่นางเอกเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
อยากจะ ไปหานางเอกแต่ก็ทำไม่ได้เพราะกลัวนางเอกรู้ความจริงว่าไม่ใช่คน
อืม ไม่ใช่ซันคนนั้นเออ
อ่าฮะ ก็ได้แต่เฝ้าห่วงใยอยู่ห่างๆเหมือนเพลงนี้เลย
ทำยังไงดี ขออนุญาตห่วงใยของโดมนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับผมมีอีกหนึ่งเพลงที่
ได้เวลาแล้วล่ะเรียกบรรยากาศมาละ
ถึงแล้ว บรรยากาศดีนะ
เออ
บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำมาก
ครับ
เพลี่ยงพล้ำในการฟังเพลงแล้วก็ชอบไงแล้วก็ดาวน์โหล่ดไง
ใช ถูกต้อง
ครับผมแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเพลงเพราะขนาดไหนต้องไปฟังตัวอย่างกันก่อนแล้วล่ะ
โอเคครับ
บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำครับผมจากดิวอรุณพงศ์ครับ
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้ จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ
โอ้โห
ขอบคุณเซนขอบคุณ
เป็นยางยางให้พูดก่อนเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบว่าทั้งชิลทั้งเพราะ
ขอบคุณครับ
คือฟังแล้วแบบเราอยากไปทะเลอ่ะต้องอยู่ริมทะเลแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปทะเลก็ได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่เป็นฟังในรถก็ได้เซน
ฮะ
เซนพี่ขอบคุณเซนมากมือถือมีตังค์ไหม
มีมีไม่ไม่มีไม่มีเติมเงินให้ด้วยเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าเดือนรายเดือนเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเซนจ่ายพี่มาสามสิบห้าบาทก่อนเดี๋ยวพี่กดโหลดให้
โอเคโอเค
ครับผมถ้าเกิดอยากฟังเต็มๆนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากชม
ครับ อืม
เอ็ม วี
อืม
อดใจรออีกแป๊บหนึ่งอีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ขอตัวไปภาคภูมิใจกับผลงานของพี่ก่อน
นั่นไง
ครับผมช่วงหน้า
หนึ่งหนุ่มนะครับสุดน่ารักของเราน้องมาร์คนั่นเองฮะรับรองว่าจะได้มาฝนตกที่หน้าเธอในรายการแน่นอนครับเจอกันช่วงหน้าครับ ตอนนี้เราไปสบายๆกันบ้างดีกว่ากับเพลงที่มีชื่อว่าแค่หลับตาของหนูนาและพี่บี้ครับ
อยากมีลูก
เห็นเห็นน้องมาร์คน่ารักแบบนี้แล้วก็อยากมีลูกใช่ไหม
อ่าจริงๆนะถ้าเกิดพี่พี่พี่มีลูกนะพี่อยากได้ให้ลูกพี่เนี่ยโตมาแล้วก็เก่งแบบน้องมาร์ค
อืม
น่ารักแบบน้องมาร์ค
คือน้องเนี่ยมีความสามารถเยอะมาก
ใช่ครับ
เล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็น้องก็แบบน่ารักเวลาพูดคุยก็จะเป็นกันเองกับพวกเรามากใช่ครับ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเพลงคน เก่งคนร้องเพลงนี้เก่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่คนละคนนะเป็นคนเดียวกัน
เก่ง คนเดียวกันเลยคนนั้นก็คือแกงส้ม เค เอส นั่นเองนะครับถ้าใครอยากจะดูเพลงของเขาเนี่ยไปดูกันเลยครับกับ เอ็ม วี เพลงเต็มใจครับ
ติดตามรายการ Star Club ของเราให้ดีนะครับผมเราจะสนุกด้วยกันแบบนี้ทุกอาทิตย์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ